Yahugamer สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ LKC สำหรับเกม
ใครแคสเกมด้วย
ที่คุณกำลัง รับชมหรือเกมที่ผมกำลัง cast อยู่นั่นคือเกมเกี่ยวกับ FPS หรือการยิงปืนนั่นเองนะครับ โดยที่ เราจะมีอยู่ 3 โหมดนะครับ คือโหมดแรกนะครับ เป็นโหมดฆ่ากันเอง <coughs> ฆ่าเป็นทีมธรรมดานะครับ และโหมดที่ 2 เป็นโหมดแย่งธงนะครับ คือชิงธงนั่นเอง และโหมดที่ 3 นะครับ คือโหมดที่ เกี่ยวกับ ฆ่าแล้วขีดปืนจะเพิ่มพอเพิ่มจนเต็มแล้วเราก็จะได้ปืนใหม่นะครับผม แต่ผมจะมาเลือก แบบแรกนะครับผม โอเคครับมันอาจจะไม่มีเสียงปืนนะครับผม เนื่องจากผมใส่หูฟังนะครับ ก็มันเสียงดังนะครับผม ขออนุญาตเบาเสียงแป๊บ มันเสียงเบานะครับ โอเคครับ เราเป็นตำรวจ โอเค มาปืน เอาเป็น sniper โอเค ยับ AMM โอเคก็ไม่ได้เล่นเกมนี้มานานเลยครับตะกุปั๊บปั๊บ โหลดมาแต่ไม่ได้เล่นประมาณนั้น ปืนเฮ้ยชุบ snipe ช่วยไว้ เฮ้ยเฮ้ยไม่ โอเคครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยน เป็นปืนรัวดีกว่านะครับ เพราะว่า sniper ช่วยเราไม่ได้เลยนะครับผม โอเคครับโอเคค่อยชั่วหน่อย
อยาก
เออ
เฮ้ยอยู่ไปดิ
ให้มันได้เรื่องหน่อยสิ
เดินนอนกลางดง
เฮ้ยเดี๋ยว
อยู่ไป
อะไรวะ เฮ้ยเฮ้ย
บอกดีไหม
อย่าร้อง อย่าร้อง
ตีนสกิดทำไมล่ะกูบอกเอามือสกิดดิ
โอเคครับผม ไม่ จะมีคนย้อนมาทางนี้ โอเค จัดการเรียบร้อย เก็บแม่งเลยครับ โอเคป่ะ
โอเคป่ะ
โอเค
ใครบอกว่าโอเค
โอ้ย
โอเคเจ๊
โอเค เก็บ ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นโอเค เดี๋ยวเรารอชะตาลิขิตเราหมดนะครับผม อ้าว เอ๋ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอเคเราฆ่าได้แค่6คนนะครับผม แล้วมันก็จะเหมือนเกม SF นะครับหรือเกมอะไรวะSF นั่นแหละโอเค นะครับผมก็คล้ายๆกัน มันยศมันก็จะขึ้นนะครับแต่ผมยศอะไรก็ไม่รู้ครับ ผมเล่นเฉยๆมา
เบาๆหน่อย
โชคร้ายแม่งไม่มีมีดนะครับ ถ้ามีมีดแม่งดีนะครับผม แต่มีแค่ปืนสั้นนะผม ก็มีเพื่อนบอกว่าผมแคสเกมไม่ค่อยสนุกนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองปรับไปใช้ใหม่นะครับผม <coughs> โอเคเริ่มตั้งแต่ทีนี้เลย จะลองเริ่มแต่ตอนนี้โอ้เลือดสาด นะครับผมโอเคครับไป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  here we go ไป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 โอเคโอเคโอเคมันตรงไหนวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วอุ้ย ชิบหาย โอเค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 มาเริ่มใหม่เริ่มใหม่
แตกแล้ว12 2
หนทางนี้มีเยอะโอเคเราเมื่อกี้เราเห็นนิมิตโอเคว้า headshot ว่าไงล่ะฮ่าฮ่าไข่แวะ โอเคครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะ แป๊บนึงโอเค เคเล่นสิครับผม โอเคมาต่อ เป็นไงล่ะ อะไรนักหนาอะไรนักหนา เฮ้ยหลบหลบหลบ โอเคหลบเสร็จแล้วทำไงต่ออ้าว โอเค เยี่ยม ไม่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 เพื่อนเพื่อนเพื่อน จบ โอเคเราได้เกิดมาเรียบร้อยแล้วครับโอเคไปเริ่มใหม่ฟื้บหมอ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 บ โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูด้านทางขวามือนะครับว่ามีใครอยู่บ้างนะครับแล้วตอนนี้แล้วเราก็มอง ค่อยเดิน โอเคนะครับผมก็ฟึบ โอเคจัดการเจ้าตัวนี้เรียบร้อยแล้ว อีกแล้ว ไม่เราจะไม่ยอมแพ้ <coughs> โอเค มันจะมาทางนี้มันจะมาทางนี้มันจะมาทางนี้ แค่เอาผิดคนโทษ ไม่ผิดคนแล้วนี่แน่ headshot เลย เอ๊ะทำไมมันไม่ตายวะ แต่ที่รู้ SB Game Hacker ไม่สามารถแฮกเกมนี้ได้นะครับผม อ่ะ ปืนคนละปืนกัน เดี๋ยวเราจะทำอะไรดีวะอุ้ยไม่นะไม่ไหนอุ้ยบังอาจนะ บังอาจมาบุก มันอันตรายนะที่นะ อุ้ย มันชื่ออะไร มันเป็นใคร เพื่อนเราจะตายไหมเพื่อนเราตายด้วยเว้ย เพื่อนเราตายด้วยเว้ยอุ้ย แน่เป็นไงล่ะ บังอาจทำเพื่อข้าพเจ้าตาย เดี๋ยวนิสัยไม่ดี แค่เปลี่ยนปืนบ้างเว้ย เล่นแต่ปืนเดียว ฟึบซูมก่อนเลย เอ วิ เอ ฆ่าด้วย sniper เลยเอ แค่ไป เฮ้ย ทดลอง sniper ทดลอง sniper อ้าว ไม่ทันได้ยิงครับผม เฮ้ยไม่เริ่มแล้วเริ่มเท่ากันละ อ้าว ไม่โดนเลยสักนิด ไม่ได้ช่วยกูได้เลย เดี๋ยวเรารอ <coughs> ใช้ปืนอื่นดีกว่าครับ หรือใช้ปืนเดิม ไม่ได้ต่าง แหมเป็นไงล่ะ <coughs> ลองปืนนี้ไปสุดยอด บุกมาคนเดียวอุ้ย โอเคครับจะมาซุ่มอยู่นี่นะครับผม เฮ้ เกิดอะไรขึ้น โอเคครับเดี๋ยวเราก็จะลอง ทำการย้ายไป ลองเล่นชิงธงบ้างนะครับ โอเคลองเล่นชิงธงบ้าง โอเค มาเริ่มการเล่นชิงธงกัน ด่านไหนเนี่ย เอ้าด่านนี้เหรอ โอ้ด่านนี้ก็กากเล่นมาแล้วด้วย มาจัดไป โอเค มาแล้ว นึกว่าอะไร นี่ใคร เฮ้ย มันคือ ทำไมยิงไม่โดน เอ๊ะ เฮ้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 เกิดอะไรขึ้น New match starting อุ้ยสหายคอแห้ง ไม่นะสหายคอแห้ง จบขอนะสอย เดี๋ยวเราจะไปด้านนี้บ้างนะครับ แก้ ยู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 รอไอก่อน อุ้ยยู สหายคอแห้งอีกแล้ว จำไว้นะครับว่าสหายคอ โอ้ เอ ใช้ sniper เหรอใช้ sniper เหรอ เดี๋ยวใช้ sniper ใช้ sniper เดี๋ยวใช้ sniper อ้าว เฮ้ยปืนนั้นมันดีเหรอวะ เฮ้ยปืนนั้นมันดีเหรอ เฮ้ยลองมั่งลองมั่ง เฮ้ย เฮ้ยแม่งดีว่ะเฮ้ย โอเคสหายคอแห้ง ฉันมีอะไรจะมาจัดการนายแล้วฮ่าฮ่า เฮ้ยซูมได้ด้วยอู้สุดยอดปืนนี้เฮ้ย เฮ้ย ทำเอ้า เฮ้ย เฮ้ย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 เลือดเหลืออยู่5เว้ย เฮ้ยเลือดเหลืออยู่5เลือดเหลืออยู่5เฮ้ยรีบมารีบมาเอ้าจะอ้อมไปทางนั้นทำไมเราโอ้โห ปะโถ คิดได้อ้อมไปทางนู้น โอ้ย เร็ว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  เฮ้ยระวังทางนู้นระวังทางนู้นระวังทางนู้น ระวังนี้ระวังนี้ เอ๊ะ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  เอ๊ะเอ๊ะนี่เราจะซูมอย่างเงี้ยเหรอ อ่ะปืนหมดทำไง ปืนสั้นนี่ครับผม อย่างนี้ต้องปืนสั้นเลย อ้าวสหายคอแห้ง สหายคอแห้งเหรอ ปืนนั้นเหรอไม่ทันได้แดก ไม่ทันได้แดก
คือใส่ไปมันก็จะเหลวนะเพราะว่าเรายัง
ไม่ทันได้แดกหรอก เคเคเคไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ได้
ค่อยๆย่ำค่อยๆย่ำ เออ เฮ้ย
ได้เหมือนพี่นะแต่ว่ามัน
ไม่บอสบอสเจ้า เคเคเคเอาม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 า มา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 เริ่มประลองยุทธได้
ถ้ามีเสียงรบกวนต้องขออภัยนะคะ แล้วก็จะใส่เป็น น้ำเปล่านะคะ
อุ้ย
มัน คือต้องสลามนะ
เออเกือบ
พอเราทำเนี้ยแล้วก็คือเราใส่จริงๆนะถ้าอย่างนี้นะ ใส่ตอนใส่น้ำยาล้างตานะคะใส่โฟมไปเลยก็ได้นะมันก็จะเป็นก้อนแบบ
เฮ้ยต้องใช้ sniper ซะละมั้ง
คือเมื่อกี้นะคะทุกคนพอตอนใส่แล้วก็มีเสียงรบกวนมาแล้วก็แชร์จอแสงก็ต้องขอโทษนะ โอเค ที่เราบอกใช่ไหมจริงๆนะตอนใส่น้ำยาล้างตานะคะ ก็ใส่โฟมมันก็จะเป็นสลาม เป็นลูกโฟมโอเคเราคนน้ำกับน้ำใส่มันจะ ได้ด้วยแล้วก็จะใส่
โอ้ยไม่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  เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ใส่ไป
ระวังนู้นด้วยระวังนู้นด้วย
ค่ะตอนนี้เราก็ใส่ไปแล้ว
เอ๊ เฮ้ย
คนนะคะมันก็
เป็นไรวะอ๋อตายแล้ว ไม่งั้นเดี๋ยวมันก็บุกมาทางนี้ครับ เคเคเค แมปจบแล้วครับผม เคไหนไหนอุ้ย เอาเป็นอันดับที่2ครับฆ่าได้9ตัวเนี่ยนะ
ตอนใส่น้ำยาล้างตานะคะ
โคตรน่าปลาบปลื้มใจเลยครับโอเค ต่อไปนะครับเราจะทำการเล่นด่านต่อไปให้ท่านดูนะครับผม เป็นด่านสุดท้ายนะครับผม ก็นะครับโอเค นี่ครับ ถึ <coughs> งด่านสุดท้ายแล้วครับผม <coughs> โอ้ย